ก็ไม่ท้อ เหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซลาที่โลกก็โดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคนเหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซลาที่โลกก็โดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ๊กบวรลักษณ์นะคะ ก็จะมาสอนทุกท่านเต้นเพลงเคียงกันค่ะ เป็นซิงเกิลแรกของปิ๊กนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับคุณครูต้นค่ะ คุณครูต้นจะเป็นคุณครูที่สอนเต้นในเพลงเคียงกัน แล้วก็เพลงเคียงกันมีทั้งหมด สี่ step ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ step ที่หนึ่งกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง
เหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซลาที่
อ่ะมาเริ่มเลยครับ step ที่หนึ่งนะครับ เนื้อเพลงที่ว่า
เหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซ
โอเคอ่ะขาขวาอยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมแล้วเป็นเหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซโอเค
เคยได้หมุนลงต่ำได้เรียนรู้
และ step ที่สองที่เนื้อว่า
ลาที่เรากระโดดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคน
โอเคครับก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าลาทีละกระโดดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคน
วันใดๆก็ไม่ท้อ
โอเคและ step ที่สามมีเนื้อที่ว่า
เหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซ
โอเคนะครับป้ายฮึบเหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซ
มีขึ้นมีลงชีวิตคน
และ step ที่สี่ที่ว่า
ลาที่เรากระโดดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคน
ลาทีละกระโดดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคนโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำตามเพลงกันเลยนะครับลองดู
วันใดๆก็ไม่ท้อ เหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซลาที่โลกก็โดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคนเหมือนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาโซลาที่โลกก็โดต่ำสูงนะมีขึ้นมีลงชีวิตคน
ค่ะและนี่ก็เป็น สี่ step นะคะ ของเพลงเคียงกันค่ะ ก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงสามารถไปดูเพลงนี้แล้วก็เต้นตามกับเพลงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับเพลงดีๆความหมายดีๆเนาะ
ใช่ค่ะมีสี่ step นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
มีขึ้นมีลงชีวิตคน